ปฏิบัติการบุกบ้าน
คุณผู้ชมครับ วันก่อนนะพี่หลามแกบอกว่าเน็ตที่บ้านแกมีปัญหาแกอยากให้ผมมาช่วยดูหน่อยเดี๋ยวเราไปดูกัน เฮ้ยคนอะไรเนี่ยยืนฉี่หน้าบ้าน
เว้ยไอ้อาอะไรเนี่ยอาจารย์ศุภเดชผมรดน้ำต้นไม้อยู่
โอ้ยตกใจหมด
เฮ้ย ว่าแต่มายังไงเนี่ยอยู่ดีๆมาบุกบ้านกันแบบนี้
เอ้า
คุณต้องการอะไรจากผมเนี่ย
เอาต้องการจะมาหานั่นแหละ
อ๋อเหรอเอางั้นเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนโอ้ยโอ้อันดับแรกเชิญสวัสดีลูกผมครับ
โอเคโอเค โอ้สวัสดีครับคุณลูกให้เดี๋ยว ต้องให้สวัสดีผมสิ
ใช่ใช่เด็กๆสวัสดีนักโกแล้ว
สวัสดีครับ
อ่าอันนี้ใครครับ
โก
นักโกอะไร
โกไอดีโกไอดีโกไอดี
<laughs> นักโกไอดี
เอาเอาชื่อผมมารวมกับฉายาพี่ทั้งนั้น
เจ็บพ่อ
มันเป็นบทลูก <laughs> มันเป็นบทลูก
มาทำอะไรเนี่ย
ก็พี่นัดเอาไว้ไงวันนี้บอกว่าอยากจะให้ผมมาดู network ที่บ้าน
อ๋อตอนแรกก็อยากให้มาดูนะแต่ตอนหลังเหมือนจะไม่ต้องแล้วอ่ะ
เออ เอาทำไมอ่ะ
คือเมื่อก่อนบ้านผมเป็น เอ ดี เอส แอล
อ่าใช่ใช่เออ
ใช่ไหมฮะ ก็ใช้ใช้ไป
อืม
อยู่มาวันหนึ่ง
อ่ะ
มีทาง True Online โทรติดต่อเข้ามา
อ้าว
บอกว่าสวัสดีค่ะทางเราจะทำการอัปเกรดให้เป็น True Super Speed Fiber ให้กับที่บ้านท่านนะคะ
อ่ะอ้าว
ผมก็งงอ้าวเอ๊ะไม่ได้ติดต่อไปเลยบอกอ๋อนี่เป็นบริการจากเราค่ะ
เอ้าเหรอ
โอ้โหผมงงเลยแล้วสักพักเดียวก็มีช่างมาเลยครับ
อ่ะ อ่ะฮะ
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก่อนวันที่คุณจะมาเนี่ย
เออ อ้าว
ตอนนี้ที่บ้านผมเป็น True Super Speed Fiber ห้าสิบเมก
แล้วแล้วผมมาทำไมเนี่ยอ้าวกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ไหนๆก็มาแล้ว
นี่มี True Vision ด้วย
อ้าวแน่นอน
เออ
ผมจะบอกอะไรให้ที่นี่นะฮะบ้านหลังนี้นะฮะเป็นแบบ Smart Choice ครับ
ยังไงครับ Smart Choice
คือใช้ผลิตภัณฑ์ True สี่อย่างเลย
หมายถึงว่าเน็ตอ่ะเป็น True Online
เน็ตเป็น True Online
ทีวีเป็น True Vision
ทีวีเป็น True Vision
อ่ะแล้วมือถือเป็น
มือถือเป็น True Move H
แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะ
เบอร์บ้าน True
อ๋อ
<laughs> รวมกันแล้วสี่อย่าง
อ่ะ
จ่ายรวมกันเป็นแพ็กเกจ Smart Choice
อืม
โอ้โหประหยัดคุ้มค่า ดีกว่าไปนั่งจ่ายแยกทีละบิลนะรวมๆกันแล้วเผลอๆจะแพงกว่านี้ให้คุณแม่เขาเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเขาชอบดูอะไรบ้างใน
ยังไง
True Vision
นี่
นี่
เอช บี โอ
อ่า
ซีนีแม็ก
โอ้โห
อ่ะ
ส่วนตัวผมเองชอบดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกช่วงนี้เขามี
อ่ะ อ่ะ
Super Soccer สุดยอดมากๆดูผ่านมือถืออีก
นั่นไง
จัดไปเต็มๆราคาถูกขนาดนี้เราไม่ต้องห่วงเลย
แล้วลูกพี่ดูอะไร
สองคนนี้นะครับ
อ่ะ
ชอบดู YouTube
เออ
แต่ไม่ให้ดูบนมือถือนะ
อ้าวเหรอ
ไปจ้องหน้าจองี้เสียสายตาหมดเปิดผ่านมือถือ
ฮะ
แต่ stream เข้า Apple ที วี แล้วไปดูที่หน้าจอแทน
โอ้
เน็ตเน็ตบ้านเราแรงไหม เน็ตบ้านเราอะไรลูกเน็ต
ออนไลน์
อืมอ่ะไหนร้องร้องเพลงล้ำหน้าโชว์ให้นักโกฟังหน่อย
ดูดู
ล้ำหน้าโชว์โย่เปิดล้ำหน้าโชว์แล้วดูปฏิกิริยาเด็กๆนะครับ
นี่ครับ
โย่
หนีไปนู่นเลย
อ้าว เต้นไปพ่อเลยเต้นกับพ่อช่วยพ่อทำมาหากินหน่อยลูก
<laughs>
เอาละครับการแสดงของเราสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้การแสดงของเราล้มเหลวเพราะว่าเด็กอาย
ครับ ครับ
<laughs> แต่อย่างนี้ผมจะบอกว่าในขณะที่ทุกคนมีความสนุกสนานของตัวเอง
อ่าอ่า อืม อ่า
ภรรยาผมดู เอช บี โอ เด็กดู YouTube ผมดูพรีเมียร์ลีก
อ่า อ่าแล้วพี่ก็นั่งทำงานอีก
เชื่อไหมทั้งหมดเนี่ย
อ่า
ไม่แย่งสัญญาณกันเลยแม้แต่น้อย
เพราะว่า
อ่าเพราะ True Vision เขาก็แยกสัญญาณเคเบิลทีวีใช่ไหมฮะ
อืม อ่า
True Online ก็สัญญาณเน็ต Super Speed Fiber ต่างหาก
เออ
มากันคนละช่องทางอยู่แล้วถึงแม้จะเป็นเส้นเดียวกันแต่ว่าไม่ตีกันเลยแล้วไม่แย่งกัน
YouTube ก็ดูไป
ดูกันสบายๆ
เอช บี โอ ก็ดูไป
แน่นอนแล้วผมเองนะ
อ่ะ
ต้องเอาตัวคลิปรายการเนี่ยมาแปลงเป็น YouTube ให้แฟนรายการได้ดู
อืม อ่ะจริง
สมัยเป็น เอ ดี เอส แอล อาจารย์ศุภเดช
ครับ
กว่าแฟนรายการจะได้ดูนะ
อืม
วันจันทร์บ่ายๆกว่าจะอัปโหลดเสร็จนี่คือต้องทิ้งไว้ทั้งคืนอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวนี้เป็น True Super Speed Fiber นะครับ
อืม
ไม่เกินสองทุ่มได้ดู
นี่
YouTube ล้ำหน้าโชว์ย้อนหลังกันเรียบร้อย
ผาสุกกันทุกคน
นี
อื่
นะถ้าให้ผมให้นิยามของ
ม
True Super Speed Fiber นะอันนี้ส่วนตัวผมเลยนะเป็นเอกลักษณ์ของผมเลย
ส่วนตัวเลยนะ เออ
เน็ตดีมีชัยไปกว่าครึ่ง True Super Speed Fiber นี่
<laughs>
โอ้โหแล้วอาจารย์ศุภเดช
อ่ะ
อยู่ดีๆก็มาบุกบ้านผมแบบนี้นี่ผมไม่ยอมนะครับ
อ้าว ผมไม่ได้บุกผมมาแจ้งก่อนแล้ว
<laughs> เดี๋ยวผมจะบุกบ้านคุณคืนบ้างผมไม่ยอมหรอกให้คุณมาบุกบ้านผมฝ่ายเดียว
สวยละ ยังไม่ได้จัดบ้านเลย
<laughs> ทำไมจะไปไหน
กลับไปจัดบ้านก่อน
อ่ะ <laughs> กลัวนี่กลัวบ้านรก
เดี๋ยว ไม่เอาบ้านรกอ่ะ
<laughs> โอ้ย
ไปแล้ว
เดี๋ยวจะตามไปนะอาจารย์ศุภเดช <laughs>